ที่ เมนพิเศษปราสาทนกหัสดีลิง เขาจะได้มองเห็นตรงนี้พร้อมแล้วตอนนี้ท่านกำนันวัฒนาเหล่ากรม กำลังถวาย จุดไฟถวายพระเดชพระคุณพระศรีรัตโนบลเพื่อได้จุด ประชุมเพลิงเผาจริงต่อไป คณะญาติโยมผู้ใดอยู่ใกล้กองละข้างตีแนเดอร์จะได้ให้สัญญาณตีกองตีละข้างตีของ ตีกองตีละข้างตีของอยู่ที่ หอกองหอละข้าง เมื่อได้เวลาจะได้ให้สัญญาณ ญาติโยมทุกท่านประนมมือขึ้นเด้อ ตอนนี้พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระศรีรัตโนบล กำลังจุด เปลวไฟ เพื่อประชุมเพลิงจริง
มันต้องมีเสียงอันนั้นดังดังแน่นอนเลย
ถ้าได้ยินเสียงพลุก็ตีกองตีละข้างทันทีโหลดเดอร์นั่นคือสัญญาณ
เสียว อย่าตกใจนะ
คือ
นี่ละมันลองเริ่มดัง
ตรงนี้มาตรง
คณะพระสงฆ์ผู้สวด หน้าไฟสี่รูปพร้อมแล้วนิมนต์ครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ
ผู้จุดพลุตีของตีกองกับพร้อมเลย
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมา อกุศล ธัมมา อัพยากตาธัมมาตตะเม ธัมมากุศล สมิงสมเยกามาจารังกุศลังเต ตังอุปัน โหติโสมานันตสหคตาญาณสัมปโยทังโอปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคัน ธารัมมณาวารสารัมมณังวา โพธาภารัมมณังวาธัมมารัมมณังวายังยังวาปนารภาตสเมปะโส ติยเว เข โป ติเยวาปนา สมิงสมเยภาโส ติยเว เขโป ติเยวาปนาตัสสะ เยอันเยปิอาธิปติจะสมุปปันนาอารูปิโนธรรมาอิเม ธรรมากุศลา จะขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาร ขันโทวิญญาณ ขันโทตาตกตโม รูปขันโท ยังกินจิรูปัง อเตตานะคตปัจจุปันนังอาชาตังวาภหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาเหนังวาปณิตังวายาทุเรวาตเทกัจชังอภิสัญโยเหตวาอภิสังขิเปตวาอายังมุจจติรูปขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตังจะปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคคลปัญญาติเกตตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยาวิมุตโตอสมยาวิมุตโตกุปปะธัมโมอกุปปะธัมโมปริหานธัมโมอป ริหารธรรมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตระภูพโยปะระโตอภโยปะระโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเรติโต อะระหะอะระหัตตายปฏิปันโน ภโลอุปราปติสัจจิกาทปรมัตเทนาติอามันตายโยสัจจิกาโทปรมัตโทตโตโสปุคโรอุปรพัตติสัจจิกาทปรมัตเทนาตินาเหวังวัตเพอาชานาหิเนขหังหันติปุคโรอุปรพัตติสัจจิกาทปรมัตเทนาติมิชาเยเกติกุสลธรรมาสัมเพเตกุสล มูลาเยวาปนากุสลมูลาสัพเพเตธัมมากุสลาเยเกติกุสล ธรรมาสัพเพ
ไหวแห้งเนาะ
เตกุสล
หอนแห้งหอนแห้ง
มูเลนะเอกมูลาเยวาปตกุสลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุสลาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโย
โทรศัพท์มันร้อนอ่ะแม่
อนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโย
ร้อนแบบขนลุกอ่ะเนาะ
ปัจจาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโย
มีรถดับเพลิงอยู่นะคะ
ชา นะปัจจโยมาคปัจจโยสัพโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจ